เจ้าเคยเจอนางมาก่อนอย่างนั้นหรือ ก็ไม่กี่ครั้ง อาแฮม ไม่สิ ข้าไม่เคยเจอนางมาก่อนหรอกนะ ข้าก็ว่าอย่างนั้น งั้นก็มาเจอกันบ้างสิ หากมีโอกาส แม้ว่ามันจะไม่ตรงตามข่าวลือก็ตาม นางถูกพูดถึงว่างามเป็น1 ใน 3ของหางโจวเชียวนี่ และนางก็งดงามจริงๆ แต่เหล่าผึ้งนาจะถูกดึงดูดจากกลิ่นหอมของดอกไม้ ไม่ใช่ความสวยงามหรอกนะ นี่ท่านจะบอกว่านางไม่หอมอย่างนั้นหรือ ข้าเพียงจะบอกว่าหากเราชอบใครสักคน เราจะชอบที่เขาเป็นต่างหากล่ะ ความคิด การกระทำ น้ำเสียง ดวงตา การพูดและมุมมอง รูปร่างภายนอกเป็นเพียงองค์ประกอบหนึ่ง แต่ยิ่งไปกว่านั้นของพวกนี้มีหลายปัจจัยมาก หากเจ้าจะถามข้าว่าข้าชอบนางหรือไม่ งั้นคำตอบของข้าคือ ไม่ นั่นเพราะความงามไม่ใช่เรื่องที่จำเป็นสำหรับข้า สำหรับคนที่กระโดดลงไปยังทะเลสาบตะวันตกเพราะโจยังยาง ท่านช่างมั่นใจในคำตอบเสียเหลือเกินนะ ต้องบอกว่าข้านะเรียนรู้หลายอย่างเพราะเกือบตายมาต่างหากล่ะ เอาละข้าไม่ถามท่านแล้ว ขอบใจนะ แต่เรื่องข้อตกลงของเรา อย่างน้อยท่านก็ช่วยบอกข้าเรื่องหนังสือที่ท่านใช้เล่าเรียนในการเตรียมตัวสอบระดับมณฑลในขณะที่เรากำลังทำภารกิจผู้พิทักษ์หน่อยสิ อ๋อ ข้าจำมันไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่หรอกนะ ข้าก็มั่นใจว่าข้าน่าจำมันได้ ก็แค่ข้ามั่นใจว่าข้าน่าจะจำมันได้ ท่านไม่ได้กำลังพยายามที่จะหลีกเลี่ยงใช่หรือไม่ หากว่าเจ้าต้องการที่จะรู้ขนาดนี้ ถ้าอย่างนั้น ข้าว่าความจำของข้าดีขึ้น หากว่าเจ้าสอนข้าเรื่องจุดฝังเข็ม จุดฝังเข็ม ข้าได้เห็นปากกาปลายเหล็กที่เจ้านำมาในตอนสอบ อะ ปากกาปลายเหล็กนั่นถูกใช้ในศิลปะการต่อสู้เพื่อโจมตีที่จุดฝังเข็มเพื่อชนะศัตรู ข้าได้เรียนมาแค่การป้องกันตัวจากโรงเรียนการต่อสู้เท่านั้น ข้าคงไปสอนใครไม่ได้หรอก นอกจากนี้คนทั่วไปเขาไม่สอนการต่อสู้ให้คนอื่นง่ายๆหรอก ท่านเองก็รู้นี่ ข้าไม่ได้ขอให้เจ้าสอนการป้องกันจุดฝังเข็ม ข้าเพียงแค่ต้องการรู้วิธีเล็งพวกมันนะ จุดตายคือจุดที่สามารถโจมตีเพื่อปลิดชีพ จุดดับคือคนที่สามารถใช้ประโยชน์จากเสียงของผู้อื่นได้ จุดนิ่งคือจุดที่สามารถโจมตีทำให้ร่างกายบางส่วนเป็นอัมพาตและอื่นๆอีก ข้อมูลพวกนั้นคงไม่ใช่ความลับจริงหรือไม่ ช้าก่อนท่านไม่รู้เรื่องพวกนี้หรือ นี่ท่านเป็นบุตรชายคนที่สี่ของกลุ่มผู้พิทักษ์มังกรสวรรค์จริงหรือไม่ หากเจ้าไม่อยากบอกข้าซะขนาดนั้นก็ถือซะว่าข้าไม่ได้พูดก็แล้วกัน ข้าเองก็จำข้อมูลตอนสอบระดับมณฑลไม่ค่อยได้ซะด้วยสิ ตกลงข้าจะบอกท่านเอง ขอบใจ แต่ตอนนี้ข้าคิดว่าเหตุใดข้าถึงรู้สึกว่าท่านมักจะตัดบทข้าในขณะที่ข้ากำลังสอนท่านในบางครั้งกันนะ เจ้านี่คิดมากจริงๆเลย ร้ายกาจ ทุกคนหยุด หยุดเดินก่อน เกิดอะไรขึ้น ไม่รู้สิ ไปดูกันเถอะ หัวหน้าผู้พิทักษ์จาง มีเรื่องอะไรอย่างนั้นหรือ เหตุใดท่านถึงขึ้นมาอย่างแนวหน้ากัน เจ้าหมายความว่าอย่างไง ไม่ใช่ว่านักรบผู้พิทักษ์ทุกคนต้องมารวมตัวกันเมื่อเกิดเหตุอย่างนั้นหรือ อุ๊บ ฮ่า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  โอ้ อย่าเข้าใจข้าผิดไป ดูเหมือนท่านจะไม่รู้เรื่องของโลกนักรบผู้พิทักษ์เท่าไหร่นะ ข้าไม่รู้งั้นหรือ งั้นเจ้าก็สอนข้าสิ ได้สิ หากว่าท่านยืนยันเช่นนั้น งั้นข้าจะขอพูดตรงๆกับท่าน แม้ว่าท่านอาจจะดูหยาบคายไปเสียหน่อย พวกเรานักรบผู้พิทักษ์ไม่คิดว่าผู้พิทักษ์จูเลนนั้นจะมีค่าเทียบเคียงกับพวกเรา เคยมีเหตุการณ์เมื่อเราอยู่ที่กลุ่ม แต่มีมากขึ้นเมื่อเราปฏิบัติภารกิจผู้พิทักษ์ เพราะพวกเขาเหล่านักรบจูเลนนั้นล้วนไร้ประโยชน์ เมื่อจำเป็นผู้เฝ้าประตูอย่างน้อยยังสามารถขนสัมภาระเพิ่มเติม เข็นรถม้า ทำอาหาร ซักผ้า และช่วยเหลือภารกิจได้ เมื่อเทียบกับพวกนั้นแล้ว ปกติแล้วผู้พิทักษ์จูเลนนั้นไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหมล่ะ พวกเขาเป็นนักรบผู้พิทักษ์แค่ในนามเท่านั้น ตัดสินจากคำพูดของเจ้าแล้ว ข้าว่านักรบผู้พิทักษ์นี่ก็ไม่เห็นทำอะไรมากเลยนี่ นอกจากนี้เหตุใดเจ้าถึงแน่ใจว่าข้าไม่รู้อะไรเกี่ยวกับภารกิจผู้พิทักษ์กันล่ะ อะไรทำให้เจ้าคิดเช่นนั้นกัน งั้นก็เอาสิข้าจะขอถามคำถามกับพวกท่านทั้งสอง หากท่านตอบถูกข้าจะทำตามคำขอของท่านได้หนึ่งอย่าง อย่างไงซะหากเจ้าทั้งคู่ตอบผิดแล้วก็ พวกเจ้าต้องเตรียมพร้อมสำหรับอาหารค่ำในวันนี้ เจ้าจะต้องหาอาหารให้กับนักรบผู้พิทักษ์คนเฝ้าประตูและแม้แต่เหล่าม้า จางละยางกีเป็นเพราะอยู่ภายใต้การดูแลของอึนละยอง ข้าจึงคิดไว้อยู่แล้วว่าเรื่องมันจะต้องเป็นแบบนี้ ดูเหมือนว่าเขาจะทำทุกอย่างให้ข้าอับอายสินะ ฮือ ถ้าเป็นเช่นนี้หากข้าชนะข้าก็อยากจะให้เจ้าทำอาหารให้กับทุกๆคนด้วย แน่นอน เพราะเจ้าต้องการที่จะทำแบบนี้สินะ ข้าจะไม่อยู่เฉยแน่ ตกลงคำถามของเจ้าคืออะไรล่ะ ท่านเห็นกิ่งไม้หนามที่วางอยู่ตรงถนนนั่นหรือไม่ นั่นคือเครื่องหมายที่คนของเจียงหูทิ้งเอาไว้ให้คนอื่น เพื่อให้คนอื่นสามารถติดตามเส้นทาง หรือของผู้ที่พวกต้องการจะพบ มันเรียกว่าสัญลักษณ์แฝง มีอยู่หลายรูปแบบในโลก สัญลักษณ์แฝงนั่นถูกใช้โดยคนทำธุรกิจในโลกของผู้พิทักษ์ หากเป็นนักรบผู้พิทักษ์จะต้องรู้อย่างแน่นอน และนี่คือคำถาม เจ้าสามารถบอกชื่อและความหมายของสัญลักษณ์แฝงนี้ได้หรือไม่ หัวหน้าผู้พิทักษ์น่าจะเกินไปหน่อยหรือไม่ ข้าและท่านจระยองต่างมาร่วมภารกิจผู้พิทักษ์เป็นครั้งแรก เขาจะบอกชื่อของสัญลักษณ์แฝงที่มีเพียงนักรบผู้พิทักษ์ที่จะรู้ได้อย่างไรกัน ปัญหาไม่ได้อยู่ที่เป็นภารกิจแรกของพวกเจ้าหรือไม่ หากเจ้าคือนักรบผู้พิทักษ์ นี่คือสิ่งที่พวกเจ้าต้องรู้ นั่นรวมถึงนายน้อยจางระยองด้วย พอที อะ เมื่อเจ้าถามคำถามจงอย่าลังเล และเตรียมรับฟังคำตอบจากข้าซะ ตกลงใช่หรือไม่ล่ะ หัวหน้าผู้พิทักษ์จาง